สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ วันนี้อาจารย์หน่อยแน่กลับมาพบกับคุณผู้ชมในการทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีดูได้ใต้ชื่อคลิป ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ N H O I N A หน่อยแน่นะคะ รายละเอียดค่าครูใต้ชื่อคลิปเช่นกันค่ะ วันนี้อาจจะงงๆทำไมอาจารย์เปิดไพ่ไว้เยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้จะมาใช้เทคนิคนะคะ เลขเจ็ดตัวสี่ฐานในการเข้ามา ใช้ในการดูไพ่ทาโร่นะคะ เริ่มต้นมาตั้งแต่คลิปของชาวลัคนาราศีตุลแล้วนะคะ ครั้งแรกเป็นยังไงก็ช่วยติชมกันเข้ามาด้วยนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันนะตรงนี้นะคะ มาดูพลังงานของตัวคุณก่อนนะคะ ดูใจของคุณก่อนดีกว่านะคะ ตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกนึกคิดจิตใจของคุณเนี่ย มันเป็นไพ่ของ The Moon ที่มันเกิดขึ้นนะคะ อืม เหมือนกับชาวกุมนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีไพ่เก้าดาบด้วยนะคะ คุณคิดมาก คุณแอบกังวลใจในเรื่องของงาน ในเรื่องของธุรกิจนะคะ เพราะว่าเหมือนกับ คุณกำลังรอคอยที่จะแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ แฮงแมน หรือรอคอยอะไรโอกาสอะไรบางอย่างใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออมันจะได้ไหมนะคะ คิดมาก เครียดกังวลใจ บางคนคิดซ้ำไปซ้ำมานะคะ จนบางคนแบบเศร้านะคะ หรือในเรื่องงานเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า ตำแหน่งความก้าวหน้าเนี่ย ทำไมมันมาหาคุณแบบยากลำบากเหลือเกินนะคะ แฮงแมน กว่าจะได้มา โอ้ แฮงแมนเดทนะคะ กว่าจะได้มามันต้องแบบ ต่อสู้ดิ้นรนนะคะ จนบางคนแบบรอจะรู้สึกว่ามันจะไม่ไหวแล้วนะคะ อยากจะไปทำงานที่ใหม่แล้วก็ได้นะคะ ตรงเนี้ย อืม เหมือนกับ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ มันกำลังจะได้มาหาคุณแล้วนะคะ ชาว ชาวกุมนะคะ เพราะว่า ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยมันมีไพ่ของ The World เข้ามานะคะ บางคนอาจารย์รู้สึกว่าไม่ได้รอให้ความก้าวหน้ามาหานะ คุณเดินหน้าออกมาหาความก้าวหน้านะคะ คุณเปิดตัวเองใหม่ออกมาในสังคมใหม่ ในงานใหม่ธุรกิจอะไรใหม่ๆเลยก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้บางทีคุณอาจจะกำลังพลิกชีวิตของคุณอยู่ก็ได้นะคะ ชาวกุมนะคะ คุณอาจจะกำลังประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างกับทางเลือกที่มันใช่ความทางเลือกบางอย่างที่มันกล้าที่จะแตกต่างของคุณก็ได้นะคะ ชาวกุม อืม สิ่งที่คุณสร้างมันขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์นะ ปาฏิหาริย์ด้วยมือของคุณเลยก็ได้นะคะ The World ตรงนี้ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปเรียนต่อ ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ หรือบางคนแบบ เป็น YouTube เป็น Influencer Influencer ที่มีชื่อเสียงมากๆก็ได้นะคะ The World ตรงเนี้ย มันมีอะไรบางอย่างที่ดีๆ เข้ามาหาคุณหลังจากที่คุณแบบเฝ้าเพียรพยายาม เฝ้าอดทนนะคะ เฝ้าเหมือนกับว่าพัฒนาตนเองมาเรื่อยๆนะคะ Hangman สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ พลังของ The Sun ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ คุณอาจจะมีผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ผู้ใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำจูหรือเป็นใครที่เห็นถึงความสามารถของคุณคอยผลักดันคุณน่ะ แล้วในช่วงเวลาของเดือนตุลาคมเนี่ย มันประสบความสำเร็จ มันมีความโด่งดัง มันมีความปังๆเข้ามานะคะ ถามว่าถ้าเกิดใครที่ทำงานอยู่มีโอกาสไหมนะ อาจารย์รู้สึกว่ามันมีโอกาสแล้วนะคะ มันสิ้นสุดการรอคอยแล้ว เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้มาเนี่ย มันมีไพ่ของ The Star แล้วก็ Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เหมือนกับคุณเฝ้าฝันนะคะ พลังงานของคุณขึ้นมาด้วยนะ ไพ่ประจำตัวของชาวกุมนะคะ The Star สิ่งที่คุณเฝ้าฝัน สิ่งที่คุณรอคอย แล้วคุณพยายามที่จะแบบไม่งอมืองอเท้า เปลี่ยนแปลงมันด้วยตัวของคุณเองแล้วนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ พลังของ The Sun ที่เข้ามาเนี่ย จะรู้สึกว่าเหมือนเขาเห็นในความพยายามของคุณนะคะ เขาประทานสติปัญญานะคะ ช่องทางโอกาสอะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณเนี่ยได้เห็นถึงลู่ทางใหม่ๆ ที่มันแตกต่างจากคนอื่น แล้วคุณกล้านะคะ กล้าที่จะยอมแบบสิบไม้เท้าอะนะคะ ยอมเหนื่อย ยอมอดทน ยอมฝ่าฟันกับมันนะคะ จนในที่สุดอะมันมาถึงวันที่คุณกำลังจะประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็ได้นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ เป็นไพ่ The World แล้วก็มีไพ่ของหกถ้วยที่ขึ้นมาด้วยนะคะ ตำแหน่งอัตตะ และอันนี้เป็นตำแหน่งตนุ ตัวตนของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเฝ้าฝัน สิ่งที่เป็นความฝันของคุณในวัยเด็กตอนเนี้ย มันทำให้เป็นจริงได้แล้วนะคะ บางคนที่ได้พยายามทำอะไรมาบางอย่างนะคะ ถึงแม้ว่าคนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยนะคะ คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจแต่เหมือนกับชาวกุมคุณรู้อยู่ลึกๆอะนะคะ อาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลได้บอกทางให้กับคุณแล้วว่ามันคือสิ่งที่ใช่อย่าล้มเลิกนะคะ เพราะนั้นเหมือนสิ่งที่คุณพยายามทำอะนะคะ โอ้ มันเหนื่อยมากนะ ตรงนี้นะคะ ดูสิ แบกมาสิบไม้เท้าอะนะคะ บางคนทำงานประจำอยู่แล้ว กลับมาก็ต้องมาทำงานของคุณนะคะ บางคนเป็นยูทูบเบอร์กลับมาก็ต้องทำคลิปผลิตคลิปนะคะ ต้องตอบคำถาม ต้องอะไรหลายๆอย่าง หรือทำงานของคุณแพ็คของส่งขายหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แล้วปรากฏว่าไอ้ความใจสู้นะคะ ความกล้าทำของคุณนี่แหละ มันทำให้คุณแบบว่าสามารถสร้างความฝันให้เป็นจริงนะ ตรงนี้นะคะ อืม บางคนนี่อาจารย์รู้สึกว่า เหมือนกับมันมาจากเซนส์ของคุณด้วยนะคะ The Sun มาพร้อมกับ High Priestess นะคะ เซนส์ของคุณที่กำลังสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างมากมายมหาศาลนะคะ ตำแหน่งการเงินของคุณตรงนี้นะคะ มันเป็นสิบไม้เท้านะคะ แต่ตำแหน่งของการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันเป็นเจ็ดเหรียญนะ เพราะนั้น ปัญหาเรื่องการเงินหรืออะไรบางอย่าง ใครที่ทำธุรกิจแล้วอาจจะแบบเหมือนกับแบกรับภาระหนี้สินอะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้นะจะรู้สึกว่า เอ่อคุณอาจจะมีโอกาสเคลียร์หนี้สินเคลียร์อะไรต่างๆได้แล้วนะคะ มันมีโอกาสที่จะไปต่อได้แล้วนะคะ สองไม้เท้านะคะ หรือมีเปิดดีลใหม่ๆกับคนที่เป็นลูกค้ารายใหม่ที่มันเข้ามาก็ได้นะคะ เอ่อหรือบางคนนะจะรู้สึกว่าตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งของเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรืออาจจะโยงเรื่องบ้านหรืออะไรบางอย่างนะคะ ชาวกลุ่มคุณคนที่อาจจะขายที่มรดกนะคะ หรือที่ของคุณบ้านของคุณมีโอกาสที่จะขายได้นะคะอืม หรือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าฮวงจุ้ยบ้านไม่ดีนะคะ The Moon ขึ้นมาในตำแหน่งเกี่ยวกับบ้านนะคะ ถ้าเกิดมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ ดูฮวงจุ้ยดีๆเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะกลับมาปังมากขึ้นนะคะ ชาวกุมนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดูด้วยนะคะว่าบ้านที่คุณอยู่อาศัยเนี่ยมันดูรกดูทึบนะคะ แสงสว่างเข้าถึงไหมนะคะ มันดูทึมๆ มันดูเอ่อไม่ไม่สะอาดดูอับๆหรือเปล่านะคะ ซื้อเป็นพวกวอลเปเปอร์มาติดนะคะ ดูสีที่ถูกโฉลกกับคุณก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ นะดูในในช่องที่แบบว่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นในใน Google ก็มี search หาได้นะคะ สมมติว่าคนคนที่เกิดวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ สีที่ไม่ไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่ก็จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะ อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็อาจจะเลี่ยงวันอาทิตย์ก็อาจจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวเขียวอ่อนๆ เขียวทอง เขียวอะไรแบบเนี้ยเข้ามาเสริมนะคะ ติดเป็นวอลเปเปอร์บ้านนะคะ เอ่อก็อาจจะทำให้ บ้านดูแบบ แต่อย่างไรก็ตามจะรู้สึกว่าต้องทำความสะอาดบ้านอย่าให้รกรุงรัง อย่าให้มีของแตกหักมีอะไรเข้ามานะคะ ชาวกุมนะคะเราอาจจะทำให้เหมือนช่วยอะนะคะทำให้เงินทองไหลเข้ามาในบ้านของคุณได้ดีมากขึ้นนะคะ เอ่อตัวคุณเองนะคะในช่วงเวลานี้อาจารย์รู้สึกว่ามันมีโอกาสได้เจอกับคนที่เข้ามาช่วยแนะนำคุณในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากคนที่เก่งๆ บางทีคุณอาจจะเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ดูจากคลิปใน YouTube หรือจากอะไรบางอย่าง เรียนรู้เองนะคะอืมตำแหน่งของเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนเป็นไพ่ของฤาษีด้วยนะคะ จะรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่างทำได้ด้วยตนเองด้วยนะคะ เจ็ดถ้วยอะนะ เหมือนมีความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง เรียนรู้ศึกษาด้วยตนเองแล้วสามารถที่จะทำได้หรือว่าก่อให้มันเกิดเป็นรายได้ เป็นการพัฒนาต่อยอดงานหรือธุรกิจของคุณขึ้นมาได้นะคะ ในเดือนนี้อาจารย์รู้สึกว่าพลังของคุณในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะคะ ตำแหน่งของ Temperance การเปลี่ยนแปลงปาฏิหาริย์การเปลี่ยนแปลงที่ดีเนี่ยขึ้นมาในตำแหน่งของโชคลาภในเรื่องของการงานของคุณเลยนะคะ เพราะนั้นคุณอาจจะมีไอเดียสร้างสรรค์อะไรที่มันบรรเจิดมากๆ แล้วก็ทำให้ ปลดล็อกนะคะ ปัญหาเรื่องงานเรื่องยอดขายเรื่องอะไรบางอย่าง ออกไปได้นะคะ ทำให้ยอดขายหรืออะไรบางอย่างเนี่ยมันกลับมาปังๆได้นะคะ หลังจากที่มันแบบ มันไม่ค่อยดี มัน มันรอคอยแบบจังหวะรอคอยอะไรบางอย่างมา มาหลายเดือนแล้ว แล้วเดือนนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่จังหวะชีวิตของคุณเนี่ย มันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วนะคะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ เดทคุณจะจบกับมันไป แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะ ตำแหน่งเรื่องของครอบครัวเป็น The Moon แล้วก็มีเดทขึ้นมาตำแหน่งที่โยงเกี่ยวกับครอบครัวอีก ระวังการสูญเสียนะคะ เอ่อ ญาติหรือคนในครอบครัวนะคะ เพราะนั้นใครที่เจ็บป่วยตอนนี้เข้าไปดูแล ตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมีไพ่สี่ดาบด้วยนะคะ ใครที่เจ็บป่วยเข้าไปดูแลเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าแม้แต่ตัวคุณเองอะนะคะ อย่ามัวแต่ดูแลคนอื่นนะ ชาวกุมสี่ดาบคุณอาจจะมีอาการอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าต้องดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะปวดหลัง บางคนอาจจะปวดหัวข้างเดียว หรือว่าปวดท้องหรือเป็นอะไรบางอย่างอะนะคะ หรือเป็นโรคอะไรบางอย่างที่มันมาจากการนอนหลับพักผ่อนไม่พอก็ได้นะคะ ตรงนี้ต้องระวังให้มากๆนะคะ ชาวกุมนะ อย่างพวกโรคเกี่ยวกับเลือด เกี่ยวกับ เอส แอล อี เนี่ยก็มาจาก การความเครียดการทำงานที่มากเกินไป ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็ดึกๆอย่าไปมัวแต่เล่นโซเชียลนะคะ รีบนอนรีบพักผ่อนนะคะ <laughs> สำหรับ ในเรื่องของ ใครที่ตกงานอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะสอบนะคะในเรื่องของตำแหน่งเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะสอบเข้านะคะ สอบเข้าทำงานได้นะคะ ได้งานใหม่ๆ หรือบางคนสอบเข้ารับราชการไม่ได้เรียกสักที ช่วงเวลาเดือนตุลาคมอาจจะมีโอกาสได้เรียกแล้วนะคะ จะได้รู้แล้วว่าจะได้ไปอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ แต่ว่าเหมือนคนรู้สึกว่ามันเป็นไปในทางที่ดีมากขึ้นก็ได้นะคะ บางคนอาจจะได้ตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ดีกว่าเดิมมากๆนะคะ หลังจากที่รอคอยมานานแล้วนะคะ มันถึงเวลาช่วงเวลาที่เป็นของคุณสักทีหนึ่งนะคะ ชาวกุมนะ อืม บางคนรอมานานมากๆกับการขึ้นตำแหน่งใหม่ๆ ตำแหน่งที่คุณในฝันเอาไว้นะคะ จะได้ขึ้นเสียทีนึงนะคะ เรื่องการเงินของคุณจะรู้สึกว่ามันจบด้วยไพ่ของแปดเหรียญนะคะ สุดท้ายการเงินมันกลับมาดี การเงินมันกลับมามั่นคงมากๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกคดีความหรือคดีฟ้องร้องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณก้าวดักคุณเครียดขึ้นมานะคะ หรือใครที่มีปัญหาอะไรกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ จะมีการเคลียร์นะคะ มีการเหมือนกับว่า เอ่อ เรียกร้องอะไรบางอย่างที่ทำให้ชาวกุมเองคุณได้รับความยุติธรรมมากขึ้นนะคะอืม เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ชาวกุมเองนะคะคุณเป็นหลักเลยนะคะในการที่จะเริ่มต้นริเริ่มสร้างสรรค์ทำชีวิตของคุณให้เจริญก้าวหน้ามั่นคงมากขึ้นนะคะบางคนถ้าคิดที่จะ go inter นะคะก็มีโอกาสนะคะหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็มีโอกาสนะคะความเป็น The World ที่มันขึ้นมาตรงเนี้ย อืมบางคนอาจจะเหมือนกับอยากเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือออกจากงานเก่ามาอยู่งานใหม่เป็นไปได้ไหมอาจารย์รู้สึกว่าเป็นไปได้นะคะงานอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกทำแล้วมันสบายใจกว่าเดิม นะคะทำแล้วมันมีโอกาสเติบโตก้าวหน้ากว่าเดิมเนี่ยพลังของ The Sun นะคะต้องอาศัยการติดต่อสื่อสารหรือว่ามีผู้ใหญ่มีเพื่อนมีใครที่คอยช่วยเหลือเราแล้วก็มันจะทำให้มันง่ายขึ้นนะคะแต่ถ้าถามว่าถ้าเราติดต่อด้วยตัวเองได้ไหมได้นะคะแต่ว่าเหมือนกับคุณอาจจะต้องแบบคอยพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นระยะระยะนะคะอย่าให้เรื่องของคุณมันเงียบหายนะคะเพราะนั้นถ้าดีลอะไรกับใครไว้นะคะพยายามค่อยๆตามพยายามค่อยๆคุยกับเขานะคะอย่าให้เขารำคาญแต่เหมือนกับว่าเออเราสนใจในตำแหน่งนี้เราอยากได้รับความมั่นใจอยากได้รับข้อมูลจากคุณอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะนะลองดูนะจะรู้สึกว่าสิ่งดีๆมันกำลังเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ เอ่อสำหรับในเรื่องของ สุขภาพจริงๆมีไพ่ของสิบไม้เท้าระวังปัญหาเกี่ยวกับพวกปวดหลังนะคะแฮงแมนปัญหาเกี่ยวกับพวกความดันโลหิตนะคะตรงนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ อืม เรื่องของโชคลาภมีไหมเออโชคลาภนะคะ โชคลาภตำแหน่งพยายะนะคะ เมจิกเชียนอืมเหมือนกับโชคลาภอาจจะมีนะคะเพราะว่าเมจิกเชียนนะคะอาจจะเป็นคุณขอบนบานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะได้เลขจากนักให้เลขอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะที่เหมือนกับว่าอาจจะเอาเป็นเลขนำโชคของคุณได้นะคะมีโอกาสที่จะถูกอยู่นะคะอืมแต่ว่าแล้วแต่นะแต่ละคนอาจจะต้นทุนบุญกุศลไม่เท่ากันนะคะซื้อติดเอาไว้บ้างนะคะชาวกุม ส่วน ในเรื่องของความรักนะคะความรักของคนโสดเป็นยังไงบ้างตำแหน่งความรักคนโสด คุณมีไพ่ของ Emperor ขึ้นมาโอ้โห คนโสดนะคะเหมือนกับว่าอาจจะมีคนที่เป็นคนอายุมากกว่าคุณนะแอบมาชอบคุณอยู่ก็ได้นะคะเพราะว่าตำแหน่งความรักเนี่ยมันขึ้นในตำแหน่งของพยายะคนที่เป็นความลับ นะคะหรือคนโสดแอบชอบใครบางคนหรือเปล่าแล้วเขาเป็นคนที่แบบอายุมากกว่าเราตำแหน่งหน้าที่การงานดีมากหรือเป็นชาวต่างชาตินะคะ หนึ่งถ้วยสี่ดาบแอบรอคุณอยู่นะอ่านะคะแอบรอคุณอยู่นะแอบส่องแอบดูเขาแต่แอบเศร้านะตรงนี้นะคะ เก้าดาบ ไม่แน่ใจหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาแอบมีใครอยู่หรือเปล่า หรือเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ แต่คุณก็ยังแอบรักเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย มัน มันเหมือนการรอคอยนะคะ เหมือนการรอคอย เหมือนกับข่มใจแล้วเดทนะคะ แต่มันก็กลับไปเหมือนกับแอบรอเขาอยู่นะคะ หรือที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีคนที่ถูกใจคุณหรือเปล่านะ ชาวโสด คนโสดชาวกุมนะคะ คุณก็เลยยังถอดใจจากคนที่คุณแอบชอบไม่ได้สักทีหนึ่งอะนะคะ อืม แต่ว่าถ้าเกิดดูดีๆนะ จะรู้สึกว่า คุณมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้พบคู่นะคะ อาจจะเป็นคู่ออนไลน์ เป็นคู่ต่างชาติก็ได้นะคะ แต่ว่า Temperance เหมือนคุณต้องตัดใจจากคนที่คุณแอบชอบให้ได้ก่อนนะคะ เหมือนคุณต้องเริ่มนะคะ เจ็ดถ้วยมองหาคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วคุณอาจจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับว่า เอ่อ มันมีอะไรที่มันคลิกกันนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เด็กถือถ้วย อาจจะอายุอ่อนกว่าเราหรือว่าอายุเท่าเราแต่เขาดูหน้าเด็กมากๆก็ได้นะคะ ความเป็นเด็กถือถ้วยหรืออาจจะมีนิสัยเป็นเด็กๆอยู่ในตัวอะไรบางอย่าง แต่เขาเป็นคนฉลาดนะคะ ก็อาจจะดูแตกต่างจากเรามากๆนะคะ หรือภายนอกก็อาจจะดูเป็นคนที่แบบดู เอ่อ ดูอ่อนโยน แต่จริงๆเขาเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่กล้าสู้คนนะคะ เป็นคนที่ผ่านความยากลำบากมาเยอะแล้วนะคะ เนี่ยเด็กถือถ้วยแล้วก็ห้าไม้เท้าตรงนี้ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักในวัยเด็กก็ได้นะคะ หกถ้วยอะนะคะ เราได้มีโอกาสกลับมาเจอกัน กลับมาปิ๊งปังกันในช่วงเวลาของเดือนตุลาคมนี้ก็ได้นะคะ ชาวโสดนะคะ อืม หรือเป็นรักทางไกลนะคะ The World รักทางไกล รักออนไลน์อะไรบางอย่างที่มันเข้ามาด้วยก็ได้ อาจารย์ว่าคุณลองเปิดใจดูนะ คนโสดนะคะ อาจารย์ว่ามีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่า แฮงแมน เนี่ยมันน่าจะสิ้นสุดการรอคอยแล้ว ขอให้ตัดใจจาก จากการหลงรักคนมีเจ้าของนะ เหมือนไพ่ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ตัดใจให้ได้แล้วคุณจะได้แบบเจอคนใหม่ๆ เจอคนที่ดีเข้ามานะคะ ส่วนเรื่องความรักของคนมีคู่นะคะ มีไพ่ของราชาเหรียญเข้ามา คุณอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ ชาวกุม เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตดูนะคะ ขอเปิดใหม่เลยนะ ความรักของคนที่มีคู่นะคะ อืม เอาชุดใหญ่เลยดีกว่า ความรักของคนที่มีคู่จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว้าว Lovers นะคะ เหมือนคุณสองคนยังแบบมีความรักที่โรแมนติกต่อกันอยู่นะคะ ชาวกุม มีไพ่ของสี่เหรียญ บางคนอาจจะคบกันมานานแล้วนะคะ บางคนสี่เดือน บางคนสี่ปีนะคะ แล้วก็มีความรักที่เหมือนกับ มีความหวาน มีความโรแมนติกต่อกันมากๆนะคะ ตัวคุณเองนะคะ พลังงานของราชินีดาบหรือราชาดาบ พลังงานชาวธาตุลมด้วยกันก็ได้นะคะ กุมมิถุนตุล มีไพ่ของ Hermit เหมือนกับว่า คนรักของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ แต่เขาเป็นคนดีเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ เออเขาอาจจะเป็นคนที่ยอมคุณก็ได้นะ คุณถือดาบใส่เขา <laughs> นะคะ แต่เขานิ่งเขาถือตะเกียงให้คุณนะคะ คอย support ดูแลคุณคอยช่วยเหลือคุณอยู่หรือเปล่า นะชาวกุม เหมือนคุณเจอคนดีนะคะ มีไพ่ของสี่ถ้วย แต่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เขาอาจจะทำในสิ่งที่มันดูซ้ำๆเดิมๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไพ่ของ Hermit อ่ะ เขาไม่ได้ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่า มันอยากมีอะไรบางอย่างที่มันดูแตกต่างไปจากเดิมบ้างก็ได้นะคะ หรือว่าเขายังไม่มาขอสักทีนึง คบเป็นแฟนให้แต่สถานะแฟนแล้วก็ Hermit เข้าถ้ำไปทำงานนะคะ บ้างานมากก็ได้นะคะ จนอาจจะเบื่อเขาในลักษณะแบบนี้นะคะ มีไพ่ของเจ็ดเหรียญแล้วก็สี่ดาบ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คุณก็ยังผูกพันกับเขาอะนะคะ ด้วยความดีของเขา คุณก็ยังรอคอยเขาได้อยู่นะคะ ความเป็นสี่ดาบตรงนี้อาจจะรอมาสี่ปีแล้วได้แล้วก็ได้นะคะ สี่เหรียญสี่ดาบ อ่า รักกันมานานแล้วนะคะ อยากจริงจังสักทีนึงนะคะ หรืออยากมั่นหมายแต่งงานแล้วหรือเปล่า ขอดูต่อนะคะ มีไพ่ของอัศวินดาบนะคะ เหมือนตัวคุณกำลังจะ take action อะไรบางอย่าง Hangman คุณได้ Hangman อีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ในไพ่พื้นดวงก็ได้ อ่า ขอดูซิจะรอ Temperance อืม เหมือนคุณไม่อยากรอแล้วใช่ไหม เขาปล่อยให้คุณรอนะ สี่ดาบ แล้วก็ Hangman บางคนรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่นะ ฉันเริ่มอายุมากแล้วนะ ฉันไม่อยากรอแล้วนะ เดี๋ยวมีลูกไม่ทันใช้นะ Temperance นะคะ แล้วก็ The Fool ขอดูต่อก่อนนะคะ มีไพ่ของเก้าไม้เท้า The Sun นะคะ สามถ้วยค่ะ หนึ่งดาบ อื้อหือ เหมือน คุณจะ take action ไหนเขาตัดสินใจสักทีอ่ะ อย่าปล่อยให้คุณรอนานนะคะ เพราะเหมือนกับว่า ถ้าคุณรอนานกว่านี้ Temperance The Fool คุณอาจจะแบบว่าฉันขอไปเป็นโสด ฉันขอไปหาคนใหม่ๆที่จะจริงจังกับฉันดีกว่านะคะ ฉันจะไม่ไปต่อคุณแล้วนะ มันนานแล้วนะ มันต้องถึงเวลาที่ The Sun อ่ะ มันต้องแต่งงานได้แล้วนะคะ เห็นไหม The Sun ขึ้นมานะคะ กับ Hangman น่ะไม่อยากรอแล้วอยากแต่งงานแล้วนะคะ เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์จริงๆก็เป็นไปด้วยดีนะคะ อยากให้ตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ ในการชัดเจนนะคะ กับความสัมพันธ์นี้หรือว่ามีการมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นได้แล้วนะคะ มันคบหาดูใจกันมานานแล้วนะคะ น่าจะถึงเวลาที่ลงเอยได้แล้วนะคะ อขอดูซิแล้วเขาจะทำยังไง ขอดูฝั่งเขาสิ หนึ่งไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของห้าดาบนะคะ เดวิลค่ะ ห้าเหรียญ แปดไม้เท้านะคะ อัศวินถ้วยค่ะ ก็สเตรนนะคะ ว้าว สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่ จบสวยมากเลยนะตรงนี้นะคะ เหมือนกับจริงๆแล้วเขาจะมีความขัดแย้ง มี มีข้อต่อรอง มีอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ หรือเขาอาจจะหาข้ออ้างอะไรบางอย่าง แต่เหมือนกับว่าข้ออ้างของเขาเดวิลอ่ะ มันดูฟังไม่ขึ้นนะ ตรงนี้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าจะไม่ทนจริงๆแล้วนะคะ จนเขาต้องยอมคุณนะคะ เขากลัวคุณโกรธ เขากลัวคุณเลิกคบ เขากลัวคุณหนีหายไปจากชีวิตของเขานะคะ ความเป็นห้าเหรียญน่ะนะคะ เหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามกลับมาใส่ใจดูแลคุณมากขึ้นนะคะ เขามีความผูกพันกับคุณมาค่อนข้างมากนะคะ ความเป็น ความเป็นแปดไม้เท้าอะนะคะ สุดท้ายแล้วเมื่อคุณแข็งใส่เขานะคะ คุณไม่ยอมแล้ว ถ้าไม่แต่งไม่คบต่อก็ ก็ต่างคนต่างไปก็ได้นะคะ อืม อารมณ์แบบนี้แล้วชาวกุมติดติสขึ้นมาแล้ว สุดท้ายนะคะ เขาเลยต้องสวมบทอัศวินถ้วยนะคะ อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ อ่อนเข้าหาคุณว่าคุณแข่งกับเขาอะนะคะ หนึ่งไม้เท้านะ สุดท้ายต้องยอมนะคะ อาจจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะคะ อาจจะมีการมั่นหมายแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะ ข่าวดีนะคะ เห็นไหมคะ สี่ไม้เท้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ชาวกุม อ่า ดีใจด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันสิคะ เกือบลืม <laughs> เปิดไพ่ Oracle กันนิดนึงนะคะ ดูซิในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง Improving Health ทำไมไพ่ขึ้นมาย้ำนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ชาวกุมนะ ใครมีปัญหาอะไรอย่าลืมไปตรวจนะคะ หาสาเหตุให้ดีนะคะ Romance ความรักก็ดีด้วยนะคะ มีความโรแมนติกขึ้นมา It's up to you นะคะ เพราะนั้น เอ่อ เรื่องของงาน เรื่องของความรัก เรื่องของอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ ว่าคุณจะเลือกยังไง คุณจะตัดสินยังไงนะคะ คุณจะเป็นคนที่ได้เลือก คน คุณเป็นคนที่มีอำนาจในการต่อรองแล้วนะคะ ชาวกุม อ่า มีไพ่อะไรหล่นมา forgiveness นะคะ อืม อะไรบางอย่างที่ เอ่อ อภัยกันได้ แต่รู้สึกว่าคุณจะให้อภัยกันนะ ไม่อยากคิดอะไรมากนะคะ ไม่อยากที่จะเหมือนกับ เอาความคิดลบๆอะไรบางอย่างเข้ามาไว้ในใจของเราอะนะ เพราะนั้นอะไรที่ไม่ดีก็เลิกแล้วต่อกันนะคะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบางอย่างที่อาจจะมีใครที่เคยทำไม่ดีกับคุณ แล้วก็มาขอโทษกับคุณนะคะ ชาวกุมนะ โอเคเลย ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับชาวกุมทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมส่งกำลังใจมาให้กับอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ